ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม ธรรมะสวัสดี นะคุณโยม รายการ ต่อไปนี้ เป็น รายการ ธรรมะ รับ อรุณ ในพุทธภูมิ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลานี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะคุณโยมนะ หกโมงครึ่ง พุทธานีจะเข้ามานะ อย่างนี้นะ ว่าเป็นประจำ ยกเว้นปฏิภารกิจ ก็เป็นรายการธรรมะฟังสบายสบายง่ายๆนะคุณโยม เป็นรายการธรรมะฟังสบายง่ายๆนี่ละ ไม่มีอะไรมาก อืม พุทธะนี่ ก็จะ มาขยายอัดขยายธรรม ให้คุณโยม เอาได้ เข้าใจ นะ เพื่อที่จะ เข้าถึงธรรมะในพุทธภูมิ อืม เมื่อ เรา เข้ามาสู่ยุคสมัย ใหม่อย่างภาพข้างหลังของพุทธานี่แหละ เมื่อเราเข้ามาสู่ยุคสมัยใหม่ เราจะเห็นว่า ค่านิยมต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไป คนเรา เริ่ม เบื่อหน่ายกับ ความเชื่อ แล้วก็หันมาเชื่อตัวเอง นะบางคนก็ ไร้ศาสนาคนไร้ศาสนานี่มีเยอะนะในปัจจุบันนี้ เมื่อเขาไร้ศาสนาเขาก็ไม่มีที่ไปทางจิตวิญญาณละคุณโยม ตรงนี้สำคัญ การไม่มีที่ไปทางจิตวิญญาณนี้สำคัญ การไม่มีที่ไปทางจิตวิญญาณ ก็คือเมื่อ ดับขันธ์ไปแล้วก็ไม่รู้นะว่าจะไปที่ใด จะไปแห่งใด ผู้ที่ไม่มีศาสนานี่อันตรายนะอันตราย เขาต้องได้รับทุกขเวทนานะ กับการไร้ศาสนานั่นแหละ เมื่อเขาละสังขารไปแล้วนะจิตวิญญาณไม่มีที่ไป ศาสนาทุกศาสนาดีทั้งนั้นละคุณโยมความเชื่อทุกความเชื่อดีทั้งนั้น เหตุที่ศาสนาพุทธภูมินะอุบัติขึ้นมานะ ก็เพราะว่า ความเป็นศาสนา ของพุทธภูมิ เพื่อมรรคผลนิพพานในพุทธภูมิ เป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้อง ขยายอรรถขยายธรรม ให้คุณโยมเข้าใจแก่นแท้ธรรมะในพุทธภูมิ อ่านะ คุณโยมจะเห็นว่าคุณโยมสามารถที่จะ ถามคำถามขึ้นมาได้ตอนนี้นะ <coughs> ตอนนี้เลยนะถ้าต้องการถาม คุณโยมก็จะพิมพ์อะไรก็ได้ พุทธะจะลองพิมพ์ดูก่อน ธรรมะสวัสดีอย่างนี้นะก็ขึ้นมานะ คุณโยมสนใจถามคำถามก็พิมพ์เข้ามาได้เลย แล้วก็ถ้าสนใจที่จะ คำถามคุณโยมนี้จะจะไปอยู่ที่แชทสดนะ อืม ถ้าคุณโยม ต้องการจะสารภาพบาปกับศาสนาพุทธภูมินี่เราเปิดโอกาสให้สารภาพบาปสำหรับพุทธทายาทนะ เพื่อที่จะได้ชำระล้างบาป แล้วก็ ระวังไม่ให้ไปปฏิบัติ ซ้ำเดิมอีก นี่คือศาสนาของพุทธภูมิ ในศาสนานี้อาจจะมีธรรมะนะที่คล้ายกับศาสนาอื่นแต่ก็ไม่เหมือนเลยทีเดียว นะ ดังนั้นคำถามเกี่ยวกับธรรมะในศาสนาของพุทธภูมิจึงน่าจะมีอยู่บ้าง นะ นอกจากนั้นแล้วคุณโยมก็จะมาสาธุการได้กับการสร้างคุณงามความดีกับการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ของเรานักบวชในพุทธภูมินี่แหละคุณโยม อืม ท่านี้ถ้าเกิดว่า เรานี่ นะ เรานี่ จะ เข้ามาเป็นนักบวช ในศาสนาพุทธภูมินี้ ก็ได้นะ แต่การจะมาเป็นนักบวชในศาสนาพุทธภูมินี้ จะต้องผ่าน การเป็นพุทธทายาทก่อน ถ้าไม่ผ่านการเป็นพุทธทายาทเลยนี่ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะมาเป็นนักบวชได้ ถ้าคุณโยมเห็นนะนะนักบวชในศาสนาพุทธภูมินี้ เรียกว่าพุทธะ นะ ไม่ไม่เรียกอย่างอื่นนะเรียกว่าพุทธะ แล้วตามด้วยฉายา เช่น พุทธไฟก็คือรูป รูปนี่แหละคือพุทธไฟนะฉายาว่าไฟ ก็เป็นพุทธไฟ ส่วนเป้าหมายสูงสุดของการ ประพฤติ ธรรม ของ เหล่าพุทธะ อืมเหล่าพุทธะก็จะมีเป้าหมายสูงสุดในการประพฤติธรรม นั่นก็คือเพื่อพระนิพพานในพุทธภูมิเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลยนะไม่มีมุ่งหวังอย่างอื่น นะ เพื่อพระนิพพานในพุทธภูมิเท่านั้น อืม ในพุทธภูมินี้ไม่ได้ปรารถนาอะไรนอกจากพระนิพพานแล้วเป็นที่สุดของชีวิต นักบวชในพุทธภูมินี้เป็นนักบวชที่ต้องบวชตลอดชีวิตนะไม่ได้บวชเล่นๆนะคุณโยม บวชแล้วต้องดับกิเลสตัณหาอุปทานให้ได้ อืม พุทธทายาทก็มีหลักปฏิบัติเพียงข้อเดียว นะไม่มีเยอะนะข้อปฏิบัตินะ ก็มีอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือจัญญาธรรมา นะเป็นหลักปฏิบัติ ของเราพุทธทายาท พูดไปแล้วนี่ก็ เราพุทธะก็ปฏิบัติด้วยนะ เราพุทธะนี่มีข้อปฏิบัติตามพระสูตร มีข้อปฏิบัติตามพระสูตรหรือเป็น ข้อประพฤติธรรม แต่ก็ แยกออกมาเป็นตามโคตรภูมิธรรมของแต่ละโคตรภูมิธรรมเลยนะข้อประพฤติปฏิบัติก็มีความต่างกันอยู่บ้างละ จะต่างกันก็จำแนกเป็นนะโสดาบันพุทธะสกิทาคามีพุทธะ อนาคามีพุทธะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ อรหันตพุทธะ นะ จะเห็นว่า อริยบุคคล นะสี่จำพวกนี้นะ ก็ มีอย่างนี้แหละนะ มีข้อปฏิบัติต่างกันด้วยนะเออแล้วก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติใช้ชีวิตธรรมดาด้วยนะ อยู่กับบ้านก็ประพฤติธรรมเป็นนักบวชได้ ผู้นับถือศาสนาพุทธภูมิ จะมีที่ไป ของจิตวิญญาณนะ ก็คือ พระนิพพาน นะแต่ถ้าพลาด ถ้าพลาดจากพระนิพพานก็ยังได้ไปสวรรค์ นะเท่านั้น ในศาสนาของพุทธภูมินี้ไม่มีนรกนะ เป็นที่ไป ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ผู้ที่จะเข้ามาสู่ศาสนาของพุทธภูมิได้นี่ นะจะต้องเป็นผู้ที่ เรามีบุญมีบารมีมีวาสนามาดีแล้วนะ ต้องเป็นผู้ที่มี บุญบารมีวาสนาธรรมมาดีแล้ว เป็นผู้ที่สร้างบุญบารมีธรรม มาดีแล้ว แล้วก็ได้เจริญกุศลนะนะ ได้เจริญกุศลจิต จนถึงพร้อมแล้วล่ะ นะถึงได้เข้ามาสู่ศาสนาของพุทธภูมิ อืม ศาสนาของพุทธภูมินี่ก็ประกอบไปด้วยนะ มีพุทธทายาทก็เหมือนกับคุณโยมทั่วไปนั่นแหละใช้ชีวิตทั่วไปไม่ใช่นักบวช พุทธทายาท แล้วก็เหล่าพุทธะก็คือเหล่านักบวชนะมีโคตรภูมิธรรมอยู่สี่โคตรภูมิธรรมนั่นแหละ นะ เหล่านักบวช บวชแล้วก็อยู่บ้านได้บวชเยอะเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะในโลกใบนี้นะบวชได้อยู่ได้ทั้งหมดแล้วแต่จริตของพุทธะแต่ละพระองค์เลยอยากจะอยู่ที่ไหน แล้วก็มีพระผู้สร้างพระผู้สร้างนี่ก็ท่านก็จะสร้าง ข้อบัญญัติไว้ให้ แล้วก็พระสูตรนะพระสูตรก็มีพระสูตรเดียวนั่นแหละนะ นักบวชในพุทธภูมิก็จะเรียกว่าพุทธะ เจอนักบวชนะแต่งชุดอย่างพุทธไฟนี่เขาเรียก ว่าพุทธะนะอย่าไปเรียกคุณคุณนะไม่ได้นะท่านเป็นนักบวช ท่านละกิเลสแล้ว นะ ถ้าไปเรียกคุณคุณนี่มันจะเหมือนกับ คุณโยมนะอืมไม่ดี ถือว่าไม่ให้เกียรติกันเลยนะเป็นการ ไม่ให้เกียรติกับ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพานเพื่อลดกิเลสตัณหาและอุปาทานไม่ให้เกียรติกันอย่างนั้นไม่ได้นะ อืมมันจะเป็นเรื่องไม่ดีเป็น อกุศลจิตนะไปเรียกคุณคุณนะหรือไปเรียกนายอย่างนี้นะนายไฟอย่างนี้นะไม่ได้นะ ถือว่าไม่ให้เกียรติกันไม่ให้เกียรติกัน ก็เรียกว่าพุทธไฟ นะพุทธไฟ นะก็จะได้รู้กันว่าท่านเป็นนักบวชในศาสนาของพุทธภูมิ อย่างนี้ล่ะคุณโยมอืม คราวนี้พูดถึงศาสนาของพุทธภูมิเนี่ย พุทธภูมินี้ไม่บิณฑบาตนะไม่ออกไปเดินบิณฑบาตนะ ไม่มีนะ จะบิณฑบาตก็อย่างนี้แหละ ออนไลน์นะคุณโยมอยากจะทำบุญนะ นักบวชนี่เวลารับ ปัจจัยมานี่ต้องรับผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น รับผ่านบัญชีธนาคารเพื่อตรวจสอบได้ นะว่านักบวชนะมีรายได้เท่าไหร่ นะตรวจสอบ ถ้ามีมากเกินไปคุณโยมก็หยุดหยุดบ้างเดี๋ยวมันจะเป็นความโลภ ก็ให้ท่านอยู่ได้ อยู่ในโลกใบนี้ได้แล้วก็ทำหน้าที่ทำภารกิจ เป็นนักบวช นะ ถ้าทำให้ถ้าไม่มีท่านใดสนับสนุนนักบวชในพุทธภูมิเลยนี่ ท่านก็อยู่ไม่ได้ละนะนักบวชนี่ก็ยังเป็น ปุถุชนไม่ใช่ปุถุชนนะจะว่าไปก็ยังต้องครองสังขาร ก็ต้อง ฉันอาหารนะ <laughs> ต้องฉันอาหาร อย่างนี้นะก็คุณโยมก็สนับสนุนมาได้ นะ แล้วก็ บางทีท่านต้องเผยแผ่ธรรมะในพุทธภูมินะ ท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ มีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนั่นแหละ ก็เวลาถวายปัจจัยก็ถวายเข้าในบัญชีธนาคารท่านก็จะมีบัญชีธนาคารไว้อย่าง ธนาคารเดียวเท่านั้นนะไม่เปิดมาก สำหรับการเป็นนักบวชเพื่อให้ญาติโยมได้ทำบุญ นะทำบุญนะใส่บาตร <laughs> ใส่บาตรออนไลน์ ใส่บาตรออนไลน์นะคุณโยม แล้วก็คุณโยมที่สนใจนะเอาคุณโยมอยู่ต่างประเทศนะคุณโยมก็ ทำได้นะผ่าน PayPal อย่างเงี้ยนะ เข้ามาตามนี้เลยนะตามที่มีตัวหนังสือวิ่งอยู่อย่างนี้นะตัวหนังสือวิ่งมาอย่างนี้นะ คุณโยมที่อยู่ต่างประเทศนะอืม แล้วก็คุณโยมที่อยากจะเข้า ร่วมศาสนาเป็นพุทธทายาท ก็มา เข้าได้นะผ่าน ไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า หก ศูนย์ นะ นี่เข้ามาเป็นพุทธทายาท ไว้ก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักบวชนะ อืม สนใจลงโฆษณาก็ได้นะก็จะมีโฆษณาแวบๆขึ้นมา ด้านหลังของพุทธานี่แหละ นะ ก็เป็นการสนับสนุนเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่างนี้แหละ อืม ศาสนาของพุทธภูมินี่เป็นศาสนาใหม่ เป็นศาสนาใหม่ นะ คล้ายกับศาสนาอื่นบ้าง แต่ไม่ใช่เสียเลยทีเดียวแนวทางการปฏิบัติ ก็จะเป็น ไปอย่างปัจจุบัน นะ มันใช้ชีวิตปกตินักบวชใช้ชีวิตปกติ อยู่กับบ้านปฏิบัติธรรมให้ถึงมรรคผลนิพพานเลยทีเดียวให้ถึงความเป็นอรหันตพุทธะเลยทีเดียว นะอย่างนี้นะ เมื่อเป็นนักบวชแล้วก็ต้อง สร้างประโยชน์คุณงามความดีไว้ให้กับสังคมด้วย เตือนสติสังคมด้วยนะบางทีสังคมนี้ เข้าไปกันใหญ่นะสร้างความเดือดร้อนในกันและกัน นักบวชจะต้องเตือนสติ เตือนสติทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไม่ไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีฝ่ายหนึ่ง ไป ประท้วงกลางท้องถนนนักบวชในพุทธภูมิห้ามเลยนะก็ห้ามนะ ถ้าไปลงอย่างนั้นนี่ถึงขนาดเนรเทศออกจากความเป็นนักบวชเลย อืม ถ้าสนใจนี่เดี๋ยว พวกรายละเอียดต่างๆนะทั้งพระสูตรทั้งข้อประพฤติธรรมเนี่ย พุทธานี่ก็จะเอาลงไว้ที่ไลน์ อ่าตอนนี้ใช้ไลน์นะ อ่า เพราะว่าสื่อโซเชียลที่เคยใช้ไว้ก่อนหน้านั้นนะไม่เป็นกลางอืมไม่เป็นกลาง แล้วก็เป็นอกุศลจิตอย่างยิ่งเป็นอกุศลจิตอย่างยิ่ง นะ แล้วก็สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคม เป็นสื่อโซเชียลที่ใช้ไม่ได้ ก็เลยยกเลิกไปแล้วตอนนี้จะใช้ YouTube ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เห็นว่า มีความไม่เหมาะสมก็จะเลิกใช้ไม่มีอะไรที่จะยึดติดยึดมั่นนะสำหรับพุทธะ ถ้ามีอะไรที่เข้ามารบกวนจิตใจรบกวนการปฏิบัติเพื่อถึงมรรคผลนิพพานนี่นะ พุทธไฟ ยกเลิกได้เลยยกเลิกทันทีนะเป็นผู้ที่ ไม่ยึดติดอะไรง่ายๆไม่ยึดติดอะไรแล้วล่ะนะไปเรื่อยๆไปตามเหตุและปัจจัย เอาละมาถึงตรงนี้ถ้าคุณโยมมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ นะ ถ้า พุทธเขาไปดูนิดนึงนะ ว่ามีคำถามไหมนะ เพราะว่าหน้าจอตรงนั้นจะไม่เหมือนกับหน้าจอตรงนี้นะอ่าอย่างนี้พุทธก็จะเห็นว่ามีคำถามไหม ก็จะเห็นว่า อืม เอาความละเอียดปัจจุบันนะเขาบอกว่าความละเอียดปัจจุบันหน้าจอน่าจะเป็น เก้าศูนย์แปดคูณ ห้าหนึ่งสอง เตือนโปรดใช้ โปรดใช้ โปรดตรวจสอบความละเอียดของวิดีโอ ความละเอียดปัจจุบันคือ ซึ่งไม่เหมาะสมความละเอียดปัจจุบันไม่เหมาะสมนะ ต้องต้องไปปรับความละเอียดนะ ปรับความละเอียดของปัจจุบันนะ มันก็จะทำให้หน่วงให้อะไรอย่างเงี้ยนะได้ ก็ค่อยๆปรับไป แก้ไป ให้ stream นี้ใช้งานได้คล่องขึ้น ความละเอียดที่เหมาะสมก็ต้อง พัฒนาไปเรื่อยๆนะ ก็ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่ามาเตือนว่าความละเอียดไม่เหมาะสมเนี่ยเขาต้องบอกด้วยว่า ต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม <laughs> นะ แล้วก็ ค่อยๆ ปรับไปแล้วกันมันเสิร์ชหาวิธีการปรับให้เหมาะสมได้หรอกนะ คุณโยมก็แนะนำหน่อยนะว่าควรจะใช้ความละเอียดประมาณเท่าไหร่ นะแนะนำพุทธะหน่อยก็แล้วกันว่าควรจะใช้ความละเอียดเท่าไหร่ วิดีโอนะพุทธะจะได้ปรับแก้ได้นะคุณโยมนะ เอาละวันนี้ ก็ถือว่าพุทธานี้ได้มา บอกเรา ว่า ตอนนี้นะศาสนาพุทธภูมินะถือกำเนิดแล้ว ถือกำเนิดมาได้นานแล้วล่ะนะ สองสามเดือนที่แล้วนั่นแหละพุทธะได้ประกาศศาสนาไปแล้ว นะ ประกาศศาสนาพุทธภูมิไปแล้ว อืมก็จะมีพุทธะอยู่หนึ่งพระองค์เนี่ยแล้วนะ อันนี้ก็รอพุทธทายาท เมื่อมีพุทธทายาทแล้วก็จะมีเหล่าพุทธะปรากฏขึ้นมา พอมี เหล่าพุทธะปรากฏขึ้นมา พุทธภูมิก็ สมบูรณ์แล้วล่ะนะ ศาสนาของพุทธภูมิก็จะสมบูรณ์แล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็ประกาศไปก่อน ท่านที่ไม่มีศาสนานะ ก็ค่อยๆพิจารณาบ้างก็แล้วกันว่า ลองเข้ามาศึกษาดูก่อนศาสนาพุทธภูมิอาจจะถูกจริตกับท่านก็ได้ อาจจะ ทำให้ ท่านมีที่ไปทางจิตวิญญาณ สู่ แดนพุทธภูมินะมีที่ไปทางจิตวิญญาณสู่แดนพุทธภูมินี่แหละนะ เอาละ จะพูดไปแล้วนี่ พระสูตรของพุทธภูมินี่ตอนนี้ ก็ปรับไปเรื่อยนะปรับพระสูตรไปเรื่อย ในการพบปะนะพุทธไฟนี่จะเข้ามาพบปะเช้ากลางวัน เย็นนะเย็นค่ำก็คือธรรมะก่อนนอนนะมีหลายท่านนะเข้ามาชมเข้ามาฟังแล้วนะ ธรรมะก่อนนอน แล้วก็ธรรมะรับอรุณแล้วก็ตอนภาคบ่ายนี่ก็จะเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำสมาธิเจริญวิปัสสนาญาณตามพระสูตรนี่ตรงนี้สำคัญตามพระสูตรนี่ ให้มีปัญญานะอืม แต่ว่า รายการแต่ละรายการนะ พุทธะไม่ได้มาร์กตายตัวว่าจะต้องปฏิบัติอาจจะต้องมาทุกๆวันนะนะ บางวันติดภารกิจก็ไม่ได้มานะไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะคุณโยมถ้าไม่ได้เจอกันก็เปิด เทปเก่าๆวิดีโอเก่าๆมารับฟังแล้วก็ปฏิบัติไปก็ได้นะ ถ้ามาไลฟ์สดอย่างนี้ครับเปิดโอกาสละเปิดโอกาสให้คุณโยมได้ ยินเสียงของพุทธะตอนเป็นๆเนี่ยแหละนะ เป็นมหาบุญมหากุศลนะการเข้ามาสดับรับฟัง พระธรรมเทศนา ทุกๆเช้านะคุณโยม นี่นะพุทธะมาเนี่ยทุกๆเช้านี่มาเพื่อให้คุณโยมเนี่ย มีสติ นะมาเตือนสตินะคุณโยมนะให้มันจิตใจมันเบิกบานไว้อย่าเศร้าหมอง อย่าขุ่นมัวนะ สิ่งต่างๆมันเป็นสมมุติสิ่งภายนอกนี่ก็เป็นสมมุตินะ สิ่งภายในก็ยังสมมุติอยู่นะ เข้าถึง ความเป็นวิมุตติให้ได้เข้าถึงความจริงให้ได้นะเห็นให้เห็นนะถึงความเป็นจริงของรูปนามขันธ์ทั้งห้านี่ มันไม่เที่ยงสิ่งใดที่ไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ ถ้าสิ่งใดมันเป็นทุกข์เราจะไปยึดมั่นถือมันเป็นของของเราไหมถ้าเรายังไปยึดมั่นอยู่ว่าอันนี้คือเราอันนี้คือของของเรา อ่าอันนี้ก็ไม่มีปัญญาไงล่ะเอาผู้มีปัญญาแล้วเขาก็ต้องละวางละ เขาอาศัยมัน ทั้งภายในภายนอกนี่อาศัยเท่านั้นแหละ แต่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นโอ้ต้องกอดมันไว้ตลอด แม้แต่ตายไปแล้วก็ยังอยากจะกอดเอาไว้อะไรอย่างนี้นะไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวาง ปล่อยวางได้ มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเป็นอย่างนี้จิตใจมันเบิกบานเช้าๆตื่นมาเบิกบานอากาศเย็นสบายสดชื่นเช้าวันใหม่จิตใจก็เบิกบาน รับวันใหม่ เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆอดีตนะ ผ่านไปแล้วล่ะ คิดจะไปโอ้ กังวลวุ่นวายอยู่กับอดีตที่ผ่านมาอยากจะแก้ไขไอ้นู่นไอ้นี่นี่ มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะ มันผ่านไปแล้วเมื่อผ่านไปแล้วมันก็เป็นสมมุติ ถ้ายังเอามาเป็นสัญญามาปรุงมาแต่งนะเป็นสังขารนะ ปรุงแต่งอยู่นั่นปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ใจเศร้าหมองและเป็นทุกข์ ฟุ้งซ่านหามีที่จบที่สิ้นไม่ นี่อย่างนี้นะต้องปล่อยต้องวางต้องละต้องปล่อยต้องวางอยู่กับปัจจุบันนะใจสงบสบาย เอาธรรมะเข้ามา พุทธะก็จะพูดจะคุยธรรมะนะ คุยทุกประเด็นเลยนะธรรมะในพุทธภูมิหามีที่สุดไม่ ดังนั้นธรรมานุภาพจึงยิ่งใหญ่ธรรมานุภาพของพุทธภูมินี้ยิ่งใหญ่มหาศาล นั่น คุณโยมถ้าเข้าถึงธรรมะในพุทธภูมิแล้วนี่ใช้ชีวิตสบายแล้วนะ จะประกอบอาชีพอะไรก็ได้สบาย นักบวชในพุทธภูมินี่จะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นเป็นคุณตำรวจเป็นทหารเป็นเป็นทหารเป็น ประกอบอาชีพอะไรก็ได้นะเป็นนักบวช นะพอถึงเวลาเข้ามาปฏิบัติธรรมนะสวมชุดนักบวชปฏิบัติธรรมนะ โสดาบันพุทธะนี่ก็อยู่กับครอบครัวละมีครอบครัวได้มีสามีภรรยาได้โสดาบันพุทธะ สกิทาคามีพุทธะก็เหมือนกัน นะเพราะท่านยังละยังตัดทางโลกไม่ได้ ยังตัด กามราคะไม่ได้ ยังตัดปฏิฆะไม่ได้ก็คือยังมีความยินดียินร้ายอยู่กับสิ่งทั้งหลายอยู่นะท่านแต่ว่าท่านจิตท่านตรงสู่พระนิพพานแล้วแต่ท่านยังมีครอบครัวอยู่เนี่ยยังมีสามียังแต่งงานได้นะนักบวชในพุทธภูมินี่แต่งงานได้นะ ไปพบปะเจอกันถูก รักชอบพอกันนะ เห็นว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้เพราะมีธรรมะนี่นะครอบครัวก็จะมีความสุขด้วย ลูกลูกหลานก็มีความสุขคนที่มีธรรมะนะนะ นี่แหละธรรมะนี่ประเสริฐสุดแล้วนะเพราะงั้นนักบวชนะแต่งงานได้นะถ้าเป็นโสดาบันพุทธะสกิทาคามีพุทธะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านปวารณาตนเป็นอนาคามีพุทธะนี่ท่านจะไปแต่งงานไม่ได้แล้วนะ หรือว่าท่านแต่งงานแล้วนี่ท่านจะไปเสพกามอะไรอีกเนี่ยไม่ได้แล้วนะปวารณาตนเป็นอนาคามีพุทธะต้องไม่เสพกามแล้วนะ ไม่เสพกามคุณแล้วนะอย่างนี้นะ พอเป็นอรหันตพุทธานี่ท่านสบายแล้วล่ะท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วล่ะนะท่านปล่อยวางทุกอย่างแล้ว จิตถึงความหลุดพ้นโดยบริบูรณ์บริสุทธิ์แล้วจิตบริสุทธิ์โดยบริบูรณ์แล้ว นะ ดังนั้นเนี่ยนักบวชเนี่ยในพุทธภูมิจึงประกอบอาชีพได้ไงโสดาบันพุทธะท่านก็ประกอบอาชีพธรรมดาเลยล่ะ อืม ช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคมได้อย่างปกติธรรมดานะ ถึงเวลาก็ใส่ชุดนักบวชปฏิบัติธรรมจบนะชีวิตนี้มีความสุขยิ่งนักเอออย่างนี้เลยนะคุณโยม จิตใจมันจะเบิกบานจิตใจมันจะเบิกบาน เข้าถึงแก่นแท้ธรรมะของพุทธภูมินี่เป็นที่สุดแล้วของธรรมะในโลกนี้ไม่มีธรรมะใดประเสริฐที่สุดแล้วสำหรับ โลกนี้เท่ากับธรรมะในพุทธภูมิแล้วล่ะคุณโยมนะ แล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมชาตินะอยู่อย่างธรรมดาธรรมชาติอนักบวชนี่ต้องใส่ อาภรณ์ที่ตัดเองด้วยนะข้อปฏิบัติมีแหละ ใส่อาภรณ์ที่ปฏิบัติเองเอ่อตัดเองอาภรณ์ที่ตัดเอง ไม่งั้นจะเรียกว่านักบวชได้ไงไม่งั้นจะเรียกว่านักบวชได้อย่างไรนะ นักบวชต้องปฏิบัติต่างจากคนทั่วไปบ้างล่ะคุณโยมจะให้เหมือนคนทั่วไปมันก็ไม่ใช่นักบวชแล้วนะ <laughs> เอาละ วันนี้ได้เวลาพอสมควรนะ พุทธะก็จะให้พรกับคุณโยมที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ ในครั้งนี้นะ ตั้งจิตตั้งใจรับพรนะคุณโยม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ของพุทธะ ใน ครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลก และทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุก ประการเทอญ อืมเจริญพรนะคุณโยมเจริญพร นะแล้วก็ มาพบ กันใหม่ได้นะ มาพบกันใหม่ได้ ทุกวันนะทุกวันถ้าวันไหนติดภารกิจคุณโยมเปิดเทศ ได้นะ พุทธะก็ไม่สามารถจะระบุได้นะว่าวันไหนว่างบ้างไม่ว่างบ้างขึ้นอยู่กับโอกาสนะคุณโยมนะ เข้ามาพบกันวันไหนก็เข้ามาพบกันวันนั้นนะ มาถามตอบคำถามธรรมะกัน วันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว พุทธะก็ต้องกล่าวคำอำลาว่าธรรมะสวัสดีนะคุณโยม